ออสเธชีวิตมีครั้งเดียวไม่มีมวันไปต่างโลกจะโดนรถชนตาง ก็ต้องไปโยมามโลสลามหรือเวดมนหรือจะเป็นสมาร์ทโฟนและไม่ทุกอันเชิญและไปเป็นผู้กาโลชีวิตมีครั้งเดียวไม่สามารถย้อนเวลาไม่สามารถรีชีวิตไม่สามารถรีชาติจะทำไรก็ให้คิดคิดให้ดีก่อนจะทำไม่มีทางจะหลีร่ายแผลแก,กับความทรงจำชีวิตมีครั้ ต่างเดียวต่างคนก็ต่างเดินพอจนไม่สนใจต่างคนก็ต่างเมินพอมีในเงินทองก็มองมาสนใจเงินทองหมดจากไปไม่มีใครมาเลี้ยวแล ตอนมัธยมนั้นมันก็สำคัญชีวิตมีครั้งเดียวที่ได้สัมผัสมันมีเรื่องราวมากมายให้ลองรู้จักทำถ้าเราพลาดมันก็คงจำจนวันตายชีวิตในครั้งเดียวไม่มีวันไปต่างโลกจะโดนรถชนตายก็ต้องไปยอมมาโล สลามหรือเวทมนหรือจะเป็นสมาร์โฟนและไม่ทุกอันเชิญและไปเป็นผู้กาโลชีวิตมีครั้งเดียวไม่สามารถย้อนเวลาไม่สามารถรีชีวิต ไม่สามารถริจาตะจะทำไรก็ให้คิดคิดให้ดีก่อนจะทำไม่มีทางจะหลีกเลี่ยงแลแกกับความทรงจำชีวิตคนเรานั้นมีครั้งเดียวที่ได้เกิดมาบนโลกใบนี้ชีวิตคนเราหรือเกิดไม่ได้จะรวยล้ฟ้าหรือจนแค่ใจชีที่เราทำได้คือปฏิบัติและให้โลกนี้นั้นได้ประจักษ์จะให้กุมมองทุกคนเป็นมิตรหรือให้กุมมองเป็นปรปักษ์ เพลงของโกน,นั้นมีสระหาพูดเล่นลอยเหมือนชื่อจังหวัดทำนองคำร้องและมีจังหวะคนที่เยียดว่าเอื้อยเป็นแค่สวะ ทำไปเหอะสิ่งที่อยากทําอยากทําอะไรก็ทําไปขอแค่อย่าผิดกฎหมายบ้านเมืองหรือว่าทําให้เดือดร้อนใครถึงแม้มีอุป,ปสรรคหรือมีปัญหาให้บาเดือดร้อนใจก็ตอบมาด้วยผลงาน,งานให้พวกที่เยียดให้มัน,นหนักหัวไปกูเชื่อว่ามึงทําได้มึงไม่ต้องไปมันหรอกต่างโลกถึงแม้ชีวิตคนเรามันจะมีเหมือนหรือจะ โคแต่ว่ามันก็ดีนะได้พบได้เจอผู้คนต,ตั้งมากมายชงใช้ชีวิตให้คุ้มสะด้วยร่างกายจนกว่า<ช>จะร่างตายวเดียวไม่มีวันไปต่างโลกจะโดนรถชนตายก็ต้องไปยมาโลก สลามหรือเวทมนต์หรือจะเป็นสมาร์ทโฟนและไม่ทุกอันเชิญและไปเป็นผู้กาโลกชีวิตมีครั้งเดียวไม่สามารถย้อนเวลาไม่สามารถรีชีวิตไม่สามารถรีจตัตตาจะทำไรก็ให้คิดคิดให้ดีก่อนจะทำไม่มีทางจะหลีกเลี่ยงแลกกับความทรงจำ